ข่าวดีแชร์ได้
โครงการเก่าไปใหม่มาณมูลนิธิวัดสวนแก้ว ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์ เป็นการเปิดรับบริจาคสิ่งของต่างๆของวิทยาลัยโลจิสติกส์และซัพพลายเชน มหาวิทยาลัยศรีปทุมจังหวัดขอนแก่น เป็นการรวบรวมสิ่งของที่ไม่ได้ใช้งานแล้ว แต่ยังใช้งานได้ แต่ขอย้ำว่ายังสามารถใช้งานได้อยู่ ซึ่งน้องๆจะรวบรวมของบริจาคแล้วนำส่งผ่านไปยังโครงการเก่าไปใหม่มา ณ มูลนิธิวัดสวนแก้วจังหวัดนนทบุรี
สวัสดีครับทุกคน วันนี้กลุ่มของพวกเรานะครับ มีโครงการดีๆมาบอก นั่นก็คือโครงการเก่าไปใหม่มา ในรายวิชา SOC 128 การสร้างสมดุลชีวิตและสังคม ซึ่งโครงการนี้นะครับจะเป็นการนำสิ่งของที่เราไม่ได้ใช้งานแล้ว แต่ยังสามารถใช้งานได้อยู่ โดยกลุ่มของพวกเรานะครับ ก็บริจาคให้แก่มูลนิธิวัดสวนแก้ว จังหวัดนนทบุรี ซึ่งมูลนิธินี้นะครับ เป็นมูลนิธิที่ช่วยเหลือเด็กและผู้ยากไร้ที่ขาดโอกาสในการเข้าถึงเครื่องอุปโภค และบริโภค เพื่อให้คนเหล่านี้ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
เพราะเด็กๆที่นี่ถือคติที่ว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆอาจนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่